กดให้ทันนะ
เออว่ะมันชื่อมันตัวอะไรตัว บี ป่ะ
บี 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 โอเคเฮียไม่มีใครสนใจเลยสัตว์มีแต่คนแบบ มิดกับท็อป
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวรูไลรูไล
เอ้า จะไปรู้ได้ไงครับไม่เคยเล่น
เดเทิลเทมโป
ฮะ
อาจจะไม่รู้อะ
เฮ้ยมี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 เจอแล้วเจอแล้ว
ก็คอนเคอเรอร์หรือเทมโปสักอันนะ
เจอแล้วเจอแล้วคองคองคองอุ้ยมันเอาเขียวไปว่ะพอตามมา ตามตามตามเลย
ทำไมมันเขียววะ
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเหลือนี่กูดู top lane มาเนี่ยเอาป่าถูกแล้วมันมีเขียวกับรองเท้าฟรีแล้วก็ลด cooldown เหมือนเดิม
ที่รองเท้าพีแล้วคุยอานี่ โคตรยูนิเวอร์แซลอะเอาเถอะ
<laughs> จริงเหมือนคิดอะไรไม่ออกก็กดๆเข้าไป
เล่นป่าลืนรอเอาอะไรไปดีอ๋อรองเท้ากับรองเท้าดาว
เอาเขียวไปครับปล่อยจอยเล่นปล่อยปล่อยปล่อยคีย์บอร์ดนะไม่ได้ปล่อยจอยแล้วปล่อยคีย์บอร์ด
เอ้าผมนึกว่าผมจะเจอตัวใหม่ผมเลยเอาตัวที่แบบวิ่งหนีเอาตัวรอดมาเล่น
อ๋อชาโคนะ
<laughs>
ปลากล่องให้มันกินเหรอ
รอเฮียหนีใครจะเล่นก็เล่นแต่กูตายละ
NaKaMa.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop เฮ้ยมันออกรุนคิงกันแรกเลยอ่ะทำไมวะ ไม่รู้กูออกตามหมด
ก็ตัวตีปะมันตัวตีอะไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่เปิดไทม์นะคนดูผมเลยไม่เป็นนะห้ามบ่นห้ามบ่น
เอออย่ามาโค้ดกันนะ
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่
เก่งมากเก่งมากก็มาดักตบกูไม่เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาชอบ stream snipe ไม่ชอบ
โอเคโอเคโอเค
เล่นเหมือนเก่งไอ้เหี้ยสุดท้าย
เอา
snipe ควายเหมือนอ่านเกมเป็นไอ้เหี้ยพออยู่ทีมกูแม่งยืนเป็นควายอุ้ยโทษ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 
เอาไว้สไนป์เปล่า เฮ้ยเหี้ยทำไมมานาวมันใช้เยอะจังวะมันน่าจะเนื้อมาแหละแต่ก็สมควรตัวละคร
มัน nerf support ไงเป็นที่ปล่อยพี่ปล่อยเมาส์ฟาร์มอ่ะชอบปะจ้อกด W จ้อจ้อ จ้อเหี้ยใครก็ไม่ได้ควายตัวกลาง
เทไปฮะวางกล่องให้เขาเดินไปเหยียบเลย
เอ็กโคจะตายแล้วอะ
นี่มีคนเปิดไปให้
เสียงกรีดมันตลกดีว่ะ ผมรอสอนในหมอนี่ก่อน หมอนี่ no fat
ดู ว่าอยากเป็นหัวหมอ
วู้ first gank เอ้ย cancel ไม่ได้ช่วยโทษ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 ไอ้เหี้ยผมตี minion หมดเลย <laughs> cancel ไม่ได้จับ
มานาหมดแล้วจ้า
ไม่หลีสิงกับตาย
ตัวเหี้ยทำไมมานาหมดเร็วเลย อัพ W ใช้มานาน้อยลงนะ
เยี่ยมผมไม่กล้ากด W อ่ะ เออ cancel ดิ cancel นะ ไอ้แม่
อะไรไอ้เหี้ยอะไรเป็นปะเนี่ย
กด E ไปแล้วไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย โอ้ยมันติดกับฉันละ
ไอ้ตัวโคตรฮาเลย
เฮ้ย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  อ้าไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไอ้สัตว์ไอ้ขบุไม่สลับแฟดกูว่าทำไมกูกัดไม่ได้เหี้ยกูตายโง่จัดเลย
ปาโยนผมไม่ได้โยนผมฆ่าได้ด้วยนะคนดูเมื่อกี้
ไอ้เชี่ยกูว่ามันแฟดไม่ออกสักทีแล้วโอ้โห
อุ้ยเฮียกดผิดไอ้เฮีย นี่เล่นนานเกินไปว่ะ
มาดิไม่แฟดเนี่ยมึงอะมาดิ ไม่ลงมาใหม่เราอะเออตัน
เอคิวไปแล้วก็แฟดไปตรงนู้น
เอ อ เชี่ยคุ้มจัด
ไม่ได้อัพคิวครับ
มาผมว่าผมมาตัวเนี้ย เมนแล้วผมเมนตอนเกมที่ตายนี่ไม่นับนะครับเล่นไม่เป็นสัตว์จะไม่เวลสี่เลย รู้สึก skill Q มันจะกดใส่เพื่อนได้ด้วยมั้งแสดงว่าเราต้อง เอ่อ W ก่อน E ทุกครั้งปะ ถ้าจะให้คุ้มเพราะว่าเรา W ไปแล้วแล้วถ้าเราอยู่ในป้อมเรา E ไม่ได้เราแตกเลย <laughs> cancel ไม่ได้ เออไอเวกลางไงพี่ไปเลี้ยง
ดีมากพี่
เดี๋ยวเวลหกพี่แบบ R ใส่ในป้อมไอเวว่าไง
สรุปมันมีเสียงบอกว่าแบบเอ้ยเออเสียงนะ
ไม่รู้อ่ะ
กระทง
อีนี่วนเหรอ ได้ปะ
ได้สองตัวพี่ไป
เฉยไม่ได้โอเค
โซโลคิว
ไอโคมาไล่โคมาแล้วที่ไข่อีกไหนพี่วะเอาไม่มี เอาผมลืมออกสแกน ปาดาบ โบะ ตายปะออโต้เออ
อีได้หมดเลยคุยไงซัพพอร์ตเทพไป
เมติกออกอะไรไม่รู้มันแนะนำสไตล์เบรกอะออกสไตล์เบรกก่อนได้ตีเร็วผมรีบฟาร์มผมจะไปหกแล้วผมจะเติมไว
มาอีกแล้วไอ้เฮีย
ใครมา
Now you see me ย่าเป็นไงโคตรเลือดโลตอนแรกในวันนั้นโซฮิวหนึ่งสี่ในวันนี้
โดนนะวะ
ไม่มีอันติเลยอ่ะ
อีไม่โดนเลยสัตว์
อ้าวสรุปมันไม่มีเสียงบอกหรอว่าแบบเอ้ยกูอันติแล้วนะ
ที่แบบกาแบบเนียนๆพุ่งไปเลยเวไม่ซีซีให้พี่วะ
มันไม่เหยียบกล่องผมพี่ยากเลย
ได้มีตาตาแรกครับเจสหายไปไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยแฟต ว้าว วับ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 
ยากกว่าตอนเนี้ย
ยี่ห้า เอาตีโดนแล้วแม่งมันว่ะ ยี่ตัวแม่งบ้าดีกว่าผมชอบว่ะ ตีโดนแล้วแบบวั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 บตกใจหมดพี่มันเท่อะตีโดนแล้วมันเท่อะเมื่อกี้แบบผมบินไปแล้ว วิ่งวิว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 วิ่งแต่ไกลโคตรนะแต่วิ่งวิว มาแล้วมาอยู่ข้างหลังนี่แล้วมันจะเปิดมาเนี่ยไม่ถึงวัวเอ้าไม่เปิดอะไรเฮียดีทีมไปตีนู่นแล้ว
เปิดได้ เปิดยาก
วับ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  solo queue เออตาแรกจริงไหมเนี่ยน้องๆผมว่าผมแฟด W อ่ะพอแฟด skill Q กูแฟด W ลีซินมันรอซ้อนนะลีซินมันรอซ้อนนะพี่ไม่ได้ไปนะ
เห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไร
พี่รอฆ่าลีซินอยู่ อ่ะแล้วกู skill ไปไหนอะกดผิดอ่ะเมาส์มัน
อะไร
drift อ่ะ
ไอ้เหี้ยแต่ solo queue หรือเปล่าทางขวามีคริสเตียโนโรนัลดินโญ่
เชี่ยเกือบ solo queue ไปแต่
เออกลัวมาแล้วนะพี่
เยี่ยผมกดผิดคนดูเป็นกันได้แล้วน่ะกูผลักมาไหนก็ไม่รู้ไอ้สัส
โคมันซัดในป้อมแล้วนะพี่
เห็นแล้ว แล้วกูจบกับมึงที่ไหนลีซินกูจบกับมึงไหมอ่ะ
กลัวมาแล้วนะ
ให้จบก็ได้ อ้า
มีกล่องให้
สามตัวไปแล้ว
ที่ตัวข้างหน้าขยะแขยงที่ผายชาคุ
เมาส์ drift คือเมาส์ drift จริงเมื่อกี้ผมกล้าผลักตรงนั้นแล้วมันสะบัดขึ้นบนไอ้สัส
แล้วพี่ขึ้นขึ้นลุนคิงมันแนะนำมิติอะไรต่อ
อ่าสไตล์เบรก
ใช่ไหมผมว่ามันต้องเป็นของตีอะ
ข้างบนห้าขาดสัตว์ไปห้าศูนย์เลยสัส อ่ะมึงจะมาทางไหนอะลีซิน หายไปไหนวะ เฮ้ยสัตว์เลยแม่งเตะผมแล้วกูตามวีฮ่า เหยื่อนโอชะงำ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  เอ้า ยังเล่นไม่เป็นเลย
พี่ไม่ทำเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยกูกำลังจะมีความสุขกับชาโคอะไรไอ้เหี้ยแล้ว
โอ้กูยังเล่นไม่เป็นเลย
เอ้ยถือว่าทดลองไหมพี่ตาผมว่าอะไร เสี่ยวๆพี่ก็เยอะอยู่แต่ไม่เป็นไร โอ้แล้วพี่แรก
เสี่ยวดิเยี่ยไปไดเขากด W แล้ว cancel ไม่ได้ตายคาบ้าน
คือคือพี่สามารถวิ่งมา topside ได้เลยอะถ้าตัวเราเป็นอย่างเงี้ยโคตรโง่เลย
Briar ได้รับ heal เพิ่มเติมจากพลังชีวิตที่หายไปและการโจมตีและ skill ของเธอจะส่งผลเลือดไหล สามารถ stack ซ้อนทับกันได้ผลเลือดไหลจะสร้างความเสียหายกายภาพขึ้นอยู่กับจำนวน stack และ heal Briar ตามจำนวนเปอร์เซ็นต์ความเสียหายก่อนหักลบค่าป้องกันที่ทำได้อ๋อแค่ไม่มีไม่มีการฟื้นฟูพลังชีวิตเฉยๆนี่หว่า
โอ้เชี่ยเชี่ยเหรอ เฮ้ยพี่ไอ้ผมผมตามด้วยดีกว่าไอ้เหี้ยกูก๊อปมันตีกูเล่นด้วยมันเป็น cancel ได้ป่าวะที่ผ่ายละ
ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เหมือนจะไม่ได้นะเหมือนเห็นคนเห็นเห็นคนทำคลิปอยู่ว่าว่ามันทำไม่ได้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวลองให้ เดี๋ยวลองให้ตาดี ไว้ดีอยู่เมียนติ
เบก็ <laughs> แต่เบลองก่อน
ตีเซลฟี่ให้เล่นด้วย
เชีย เฮ้ยเราก็หยุดไงอ้าวอ้าว
เอ้าเดี๋ยวพี่ไอ้พี่กดอะไรอ่ะ
อ้าวหยุดไม่ได้
เฮ้ย อะไร
ก็มันหยุดไม่ได้
ไอ้เหี้ยแล้วพี่อัพไอ้ที่มันหยุดไม่ได้มันหรอ
มันต้องอัพ W มาฟ้าไป
เอาไอ้เหี้ยแล้วพี่กระโดดเข้าไปไอ้เหี้ยคือ โอ้โหเกมจบ
เหี้ยรัฐวิทย์ได้คิวด้วยไอ้สัตว์
แล้วผมอัพอีไปแล้วไอ้เหี้ยเลน
ไม่กดยอมเหี้ยไม่เล่นไรไอ้สัตว์
แล้วผมอัพอีไปแล้วเลนอาซีไอ้เหี้ยแต่มันจะได้เดินไปก่อนนะเพราะว่าผมเวฟผมปล่อยเวฟเบาอะ แล้วมันก็เห็นพี่แล้วด้วยมั้งอย่าง
นี่เหี้ยกู ดับเบิลยู ติดไอ้สัตว์
Solo queue อะ
เหี้ย เป็นไปอย่างที่คิดไว้
มันไม่มีมานานะพี่
ไม่คุ้มมันเกิดไว ที่มันเดินมามันจะโดนพี่ตันนะนะ เอาป่ะเว้นเฮ้ยเอา เอาดิแต่ถ้ามึงแฟดอย่างเงี้ย
พี่กลางไป เหี้ยกลางไปกลางไป
ถ้ามึงแฟดเงี้ยกูก็เอาดิ อ่าทวิตแฟด โอ้โหอะไรวะน่ะ
เบอร์เซิร์ก
ไปซื้อซื้อชอบชอบ
เกมกากก็แบบนี้ไอ้เหี้ย
<laughs> เมื่อคุณเล่นไบอาร์นะครับอย่าได้ป้อมเด็ดขาดพูดแค่นี้
ไอ้มันไม่ได้เวท
ยี่ไบอาร์แบบวิ่งเข้าไปแต่
ไอ้เหี้ย
ไงเวพี่เวทได้แต่ อ้าวกูลากหาเพื่อนนะกูลากหาเพื่อนนะ กูลากหาเพื่อนนะเรียบร้อยแตกไร้ควายเฮ้ยแฟดฮะ โอเคโอเค
เอามันก็มีแฟดดิ
ไม่มันมันมันยกเลิก
เอามันก็มีแฟดดิอ๋อมันแฟดตอนแรกแล้วมันเพิ่งวนมาไอ้เหี้ย
W เมื่อกี้ แค่พี่แกงกลางนะเฮออาเซียผลักกูเข้าบ้านแล้วกูก็แตกไปเลยนะ
ชิบหายแล้วทำไมตัวมันเริ่มดูโง่แล้วพอแบบพอมันมีท่าอย่างนี้ออกมา
<laughs> โอ้แล้วมันก็ไม่ได้เก่งมากแค่สนุกเฉยๆ เชียร์ผลักคืนวะ
ทำอะไรนะพี่ไอ้ ผมคิวไม่โดนเฮ้ย
โอ้โหแฟดไอ้เหี้ย
เบอร์เซิร์กไป
กดไปแล้วเมื่อกี้แล้วกดเพื่อวิ่งเร็ว berserk อะ
อ๋อไม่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 หมายถึงบีไหมแบบแฟดเข้าไปอ่ะ
เอ่อถ้ามันไม่แฟดอะ skill Q พี่จะถึง
อยู่ไม่โดนไอ้เชี่ยไม่ได้สลัดมันระเบิด
เฮ้ยวิ่งเข้าป้อมวิ่งเข้าป้อมวิ่งเข้าป้อม เออ เอ้ยมัน cancel <laughs> ไอ้เหี้ยมันพยายาม cancel ออกบอกเฮียแม่งที่นี่แม่งวิ่งเข้าป้อมอีกแล้ว
ยังไม่มีแฟลชก็คือแตกนะเมื่อกี้เกือบแล้วเชี่ยโตแม่งน่ากลัวชิบหายเรามีแบบมีคำว่า berserk ขึ้นมาบนหัว
หยุดไม่ได้
เดี๋ยวรอวันที่ผมได้ก๊อปตีมันอยู่
มาติดไปแล้วนะพี่
ใครซาลาฟีนะนะ
ยังยังทวิต
ได้สองอติอะ
เฮ้ยทำไมพี่ไม่ทำไมพี่ไม่ berserk วิ่งวิ่งวิ่งเข้าป้อมเดี๋ยว
มันมีอัน มันใช้อันตีเดียวทวิตมันใช้ไปก่อนหน้านี้แล้ว
ไม่มาเลยพี่ไอ้อันตีวิ่งเข้าป้อมมันไปดี
เววิ่งไปหามาดิมันมันจะวิ่งหาเวเว้ย ไปอยู่ เวตีแล้ววะ
Berserk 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 ไอ้เหี้ยผมไม่รู้ว่าตัวผมมันทำอะไรผมก็แค่วิ่งมาซัดอะ
<laughs> จริงๆแค่วิ่งแค่เววิ่งไปหามันอะมันจะวิ่งไปเข้าหาเวเองขอให้อยู่ในระยะ ลิฟจับไปลิฟจับเดี๋ยวอาตีไปล่างเลยผมยังไม่ได้เอาตีแบบจากบ้านนะที จากบ้านหมายถึงแบบเหมือนเล่นนูนูแล้วกด
เฮ้ย ความอยู่ล่างความอยู่สายล่างความอยู่สายล่าง
เห็นละเหมือนเล่นนูนูแล้วกด R ไปตรงๆโอ้สามเหลี่ยมแล้ว เอาตีไปแล้วนะพี่อะ ไม่โดนใครไอ้สัตว์
ไอทีพีลงไปแป๊บนึง ไปไปไป
เนี่ยแม่งเอาตีอัดหน้าบาดเลยสัส ใบอาฝั่งนู้นไก่อาไปแล้ว ไก่มันผลักไข่วะผลักไอเว่น
ผลักผมแต่ว่าผม
ไม่แต่ทำไมมันไม่ผลักออกหรือมันผลักออกแล้ว
ไม่รู้มันผลักเข้าไปในป้อม
ถ้าพี่แอนตีโดนลงละโดนล่างผมว่าแบบพร้อมที่จะกระโดดเข้าตามพี่ไป
กำลังไปสามวิเอาตี
ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นท่าไงแค่นั้นแหละ
ใช้ยากอ่ะเฮีย
แต่ยากจริง
เหมือนเล่นแอดอะช้ากว่าแอดอะ
ของแอปมันไม่มีอะไรบอกไงแล้วมันแบบ
เออเออเอออีกอย่างหนึ่งแอดไม่มีอะไรบอกไอ้นี่มันเตือนแต่มันควรเตือนนั่นแหละ
เตือนดิมันไกลขนาดนั้นแล้วมันมัน impact อะมัน full impact ตรงที่มันแบบมันส่งคนเข้าไปอะ
ฆ่าได้เลย เออ ไปละ ไม่โดนไอ้สัส
จำ ผมไม่ค่อยเข้าใจคำว่าไปแล้วของพี่เท่าไหร่
ไปแล้วหมายถึงว่ากดโอตีไปแล้วไง
ลงไปข้างล่างแล้วเสีย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาไปอาก่อนนะ ไอเบทำไรมัวแต่ชาร์จอยู่ไอ้สัส
เหี้ยชาร์จโคตรนานเลยใช่ อ่าไอ้เหี้ยไอ้โดนหลอกไอ้สัตว์ไอ้ตีไม่ดีนี่หว่า แต่แต่ตีสเกลมันเยอะผมจำได้มีคนบอกอยู่แต่เมื่อกี้คือชาร์จเป็นชาติเลย
อ่ามันบวกเวทร้อยสิบเปอร์ เอ ดีร้อยสิบเปอร์
ไอ้เหี้ยไม่น่ากดท่าแม่งเลยไม่ได้
พี่เบยังหา
ดับเบิล ด้วยตายไปเลย
เจฟไม่มีแฟลชพี่ เมื่อกี้ไอ้คันนี้มันติดบอก
นี่ตายหามั้ง
เอ้ยใครตีกูไป
เฮ้ยไอ้ไบอาร์ติขึ้นมาพี่ ตรงนี้เยอะมาก
บัวตีอัดหน้าไงแต่ไบอาร์อยู่นั่นนะ ทีพี ติดหลังอยู่
ติ
มีพ่อมึงตายอยู่มีพ่อมึงตายอยู่
ไม่มี กูตายเองนะทุกคิดไง
เอาไงอะ เจใช่ไหม
ตายแล้ว
โอ้
ไปไหนมึงจะไปไหน จะไปไหน ไป
บาดิฟเอ
แล้วฟิล์มอันติแล้วมันก็หนีเลยเหรอวะ
มันกดแฟดหนีกู
ดีได้นี่ดีนะเดินตามมารู้สึกเอ๊ะเหมือนจะสู้ไม่ได้เลย
ลุนคิงดิฟคุณดูสามเหลี่ยมไม่เก่งเลย มังกรอีกสิบเก้าวินะ
โอ้เฮียทามิ่งมังกรด้วยเหรอโอ้แต่มันตายสอง
เอาเว้นไม่กลับหรอมังกรเฮ้ย
หลบอันติไบอาร์อยู่ไอสัตว์
งั้นต้องรอเปิดไม่ได้
ไอ้เฮียมันโลกันหลังด้วยซ้ำเมื่อกี้
ตรงกลางมีป้อมปะไม่มีนี่หว่าเดี๋ยวพี่เอาตีไปเว้นแต่ละ
ไม่น่าโดน
เฮ้ยกับถ้าโดนอ่ะเว้นเว้นจะเอ้ย เว้นจะตามได้เพราะว่ามันเสียมันซีซี
ทำไมเสียไปสิบสี่เลยวะเกิดอะไรขึ้น
<laughs> โดนกูผลักออกเลยควายเฮ้ยแผนไปนู่นแล้วอ๋อชิบหาย แฟนนำมาไงอ่ะอ๋ออัลติเมทลงมา
ฮะมันก็ไอ้เหี้ยกูก็งงเหมือนมันแหละไอ้สัตว์ไม่ต้องงงหรอกกูก็งง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเฮียอะไรทีมกูทำอะไร
บอกแล้วไอ้เหี้ยขาดขำไอ้สัตว์
โอ้ โหไอคนดู
คนดู ผมชอบคนดูอย่างนี้แหละสนุก
ไอ้เหี้ย
แต่จะเล่นจริงเหรอ
เล่นดิ
อะไรไม่รู้อะ
อ้าว ตีเลย
ไม่น่าได้เล่น
<laughs>
ต้องเล็งไปทางนี้ดิเมื่อกี้มันทางเดิน
เอาเปิด E ดิ ไอ้ที่มึงเล่นบาปเป็นปะเนี่ย
ไม่น่านะถ้าดูมาจากที่มันเปิดประตูดีตรงนั้นอะ
เมื่อกี้ก็เมื่อกี้มินเนี่ยนมัน ไอ้ขนาด Twitch มันตีมินเนี่ยนอยู่ไม่เปิด
เอาจริงเวลามัน
E อ่ะ
เวลามันอยู่อย่างเงี้ยผมอยากฟอร์สเปิดมากเลยแต่มันไม่โผล่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยเออพี่พุ่งเข้าไปที่บ้านได้ปะ
เฮ้ยเจ๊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 
เฮ้ยเจ๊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 
ไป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 
จริงๆคนเปิดต้องเป็นบาทไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่นี่ก็ได้นี่ก็ได้ทุกคน
แฟด มึงแฟดแล้วมึงจะกด W ทำไมวะน่ะ
ข้างหลังเข้าอ่ะ
อ๋อ
อ่ะสักที
ไปอยู่
โอ้แท็
เฮ้ยตุกตีบาลอนแคนเซิลเด้ตัวละครควยอะไรวะเนี่ยหยุดตีเดี๋ยวนี้เออ
เฮ้ยอยู่นี่
เฮ้ยยังไงไม่ตายเหรอเดี๋ยว
ยัง
สวยสวยเคลียร์เคลียร์ชัดชัดมีปะ
ไหวปะไหวปะไหวปะ
ใครบอกกูดิฟ พิมพ์มาดิไอคนดูกูต่อให้มึงมีสองชิ้นกูมีชิ้นเดียว
มังกรมังกรพี่
ให้ช่วยตีไหมหรือจะตีคนเดียว
ไอ้เฮียกูเดินไปตีบาลอนไอ้สัส
ตีคนเดียวได้ใช่ไหมตีคนเดียวได้ใช่ไหม
นานอะ
โอ้ย
มานะ มันติดไม่ติด
เล่นเจนไงวะโอเค โดดออกได้ใช่ไหม
เฮ้ยจะเล็งครั้งทำไมเออ ถัดตัวละครกูเล็งเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ไม่กด W แล้วเวยกดไม่ได้ ถ้ากดกูเดินไปตายแน่นอน
ย้าย
โดนไม่โดน
ประตูไปที่ไหนก็ได้แม่งเล่นผมแล้ว
ไม่มีฟาไซอ่ะ
เปิดว่ะ
เปิดเปิดเปิด อุ๊ย
โอ้โดนมหากรรมซีทีแตกเลย แคนเซิลบอลลอนก็คุ้มแล้วนะ
เฮ้ยสวยสวยแต่ว่าโดนตัวเองก็จริงสตันโอเค
เอ๊ะสวย เออโอ้
อ๋อ
คือเป็นเป็นนู่นแล้ววะ
เนี่ยเราเราต้องกอบกู้บอลลอน
ต่ออะ
ไปเถอะคู่หู
ไอ้แพนมีอาแพนมีอา
ไปเถอะคู่หู
เล่นเล่นเล่นต้องเล่นต้องเล่น มาแล้ว เวนหายไปเลย
นี่มันโดนสตันอยู่เมื่อกี้ถ้าไม่อย่างน่าจะได้
ก็คุ้มปะได้สี่คนนะแงะบาลอนสี่คนนะคุ้มจัด
ไปดันบนให้แตกก่อนนะ
ถึงละ เอ้าเฮียกูกดสัญญารัวๆเลยกูไม่มีนี่หว่ากูโยน
เฮียทวิตยิงกูคนเดียวเลยไอ้สัส ไอ้เบพี่ตีโดนแล้วเว้ย
สวยพี่
อยู่ไหนวะทวิตหายไปแล้ว
ไอ้เชี่ยไม่มีซอนย่าเมื่อกี้กระโดดเข้าไปอย่างมั่นใจแล้วก็ตายไปเลย
นี่ผมเอาตีโดนเจสแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันจะโดนสตันมันมันจะมันจะผลักมันจะผลักแต่มันโดนตัน
เป็นโดนไก่แทงอ่ะ
เป็นไงบาดแบกปะบาดแบกปะ
จริง
หรือว่าหรือว่ามันคือ ดับเบิลยู เยี่ยแผ่นปะไอสัตว์พวกมึงบอกมาใครสตันเมื่อกี้
ถอยดิกดถอยดิกดขู่แล้วกดถอยได้ไม่ให้เพื่อนเข้า
เอาละ ไอ้เหี้ยเหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่นตีแล้วเหี้ยนั่นตีแล้ว
โอเคจะโดน
จริงๆแล้วเราก็แค่รับแล้วเราให้มันมาตาย
<laughs> เออจริงรับแล้วก็ลุมกระทืบนะทำได้นะ
อยู่นี่
เอ๊ะมันโยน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 
เฮ้ยกูโดน
อุ้ยไปไปตาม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  ไปไป เหี้ยคนบ้าเล่นเกมไอ้สัตว์ กูว่าแล้วไอ้เหี้ยมังกรไม่ต้องเอาไอ้สัตว์
จริงๆผมกด W ออกได้ผมไม่กด ไปสุดไอ้เหี้ยตลกเลย โอ้ตัวแม่งสนุกว่ะไอ้เหี้ยยี่ในเวเปิดกูกดสุ่มแรนดอม R เลยโดนก็เข้าไม่โดนก็ฟาร์มต่อ
โดนก็บังคับเข้า
มัน cancel ไม่ได้อยู่แล้วไง กด R สามสองก็ไม่ได้นะกด E ก่อนพุ่งก็ไม่ได้ด้วยนะ คือต้องไปถึงเป้าหมายก่อนแล้วค่อยค่อย cancel
ตัดตรงนี้ขอมานะ
มันอยู่กันนู่นสี่ตัวเลยมันปล่อยมังกรเลย
เอาตีมาอีกแล้วตีมาอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่เราเปิดเปิดมังกรเปิดมังกรขอของมังกรหน่อย
อ๋อ พวกมังกรอีกแล้วเหรอกูกดมึงต้องพวกมึงต้องโซนกูนะเพราะกูกด W ไม่ได้
เอาเรือทำเมจพี่ ไปเลยเฮียเฮ้ยไปไปไป
ไปโดนทวิตโดนทวิตเฮ้ยใครขังกู
ไม่ดูไม่เป็นไรทีมตามทีมตาม
โอเค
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 ตามทีมตาม
เชียร์แล้วโดนทวิตอะโดนตัวตึงด้วย เฮ้ยมันมามันมาตันแล้วตันเอาไอ้สักกัน
ตายไปเลย
เออ เออเฮ้ยกดคิวกดคิว
กูดาวอยู่กูดาวอยู่ กูดาวอยู่ไปก่อนไม่ได้
จะไปอาจากอาใส่เยอะเว้ย ไม่แต่ว่าตัวแม่งเล่นเกมตามขยะมากเลยนะแบบแกโดนโดนเอง
ไอ้ยาลีลอ ไอ้ตัวหน้าถุยตัวไหนก็ขยะ
คุณคิดดูแบบ ไปไปอาเกมตามอ่ะไอ้ที่อัลติเมทไร้ค่าแบบเข้าไปตายเอง
เอาละทีมผมกำลังจะโยนกันถ้าเกิดมัน
อ่ะฮะ ใจตัวเอง
นี่ไงเป็นไง บาลอนบาลอนบาลอน พี่เวลาพี่คิวไม่โดน ใช่เหรอ
ทีแล้วใช่
มันมีทะเลอยู่ไงกูเลยถามว่าใช่เหรอ
โอ้ยเอาตีค่าบาทไปแล้วโอเคโอเค
คุ้มคุ้ม คุ้มคุ้ม
ได้อยู่ได้อยู่ผมเกิดแล้วทีพีเล่นด้วยได้
เว้น สวยเว้น
สวยกัน เฮ้ย
นี่ไง
โอเค โอเคมีคนมาเก็บงานให้มีคนเก็บสวยให้ เฮียบอลลอนคนเดียว
มันฝ่าสายอ่ะถ้ามันไม่ฝ่าสายเมื่อกี้มันโดนอีสตันหมดเลยนะ
ไปเอามาบนเลยอ่ะ
เฮ้ยเลิกโยนนี้เชี่ยได้บาลอนตายสี่คนเนี่ย
ที่บอกตัวเองมั้ยเนี่ย
ไม่ถ้ามันไม่ฝ่าสายได้จริงเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแม่งโยนฝ่าสายมา แล้วแม่งเลี้ยวหลบกันหมดเลย อุ้ยอาแล้ววะ
เนี่ยเหรอ
ยี่แปดวีมังกรนะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราโดนเปิดอ่ะ
อ้าว แล้วกูว่าอาไข่วะน่ะ
โอเคตัวแบกมันตายหมดแล้ว
สัตว์กูจะอาโดนอาเซียไอ้เชี่ยบาทอากูไปโดนเซราฟีนทั้งหลังเซราฟีนวิ่งเข้าป้อม
ตัวแบกตายหมดแล้ว ไอ้มีมีเหลือตรงนี้ด้วย
โอ้โหเฮียตายเลยสัตว์เจ็บ
ไอเวพี่ต้องขอบคุณใครเนี่ย
ฮะหมายถึงอะไร
โอ้ พี่จะอาใส่เมื่อกี้ อาเซียหรือทวิตสักตัวนึงไอ้เชี่ยบาทอาติดแล้วกูทะลุไปโดนเซราฟีนที่อยู่ในป้อมกูตายเลย
<laughs>
สัตว์เอ้ยเหงาเลยเมื่อกี้แบบอ้าวแล้วกูต้องเล่นไงต่อโคตรเหงาเลยแบบอ้าวเหี้ยพุ่งมานู่น
แต่เมื่อกี้ เอ็ม วี พี บายบาทกับไอเวนะ
จริง
จริง ไอเวล่อล่อตีได้
ผมแบบ ผมตีฟรีเลย
ไม่ใช่พี่ต้องดูช็อตท้ายเลยเมื่อกี้
ทำไม
ที่บาทมันแช่ได้สองตัวแล้วไอเวขโมยอันติเซราฟีมาแล้วรอกดตอน
อ๋อ
ไม่แล้วไอ้สองตัวที่โดนมันคือไอ้เหี้ยทวิตกับไอ้เหี้ยอาเซียก็คือเกม
โผล่มา
ทวิตกับอาเซียไงส่วนพี่ไปไปอยู่ข้างหลังกับเจสกับเซราฟีน
จบเลย เกมจบ
ไม่รู้ว่าชมกูได้ไหมแต่กูอยู่ข้างหลังให้สองตัวเมื่อกี้ สัตว์เหมือนพุ่งไปตายอ่ะ